สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี ครับ พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการประกอบธุรกิจและดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง ประโยชน์ของการมีเป้าหมายที่ชัดเจน ผู้ฟังทุกท่านครับ คำว่าเป้าหมายนั้นปัจจุบันเราหลีกเลี่ยงหรือหลบหลีกไม่ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตหรือการประกอบธุรกิจ ในทุกวิชาชีพนั้นมีเป้าหมายเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์สอนมาวันนี้จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเก้าประการของการมีเป้าหมายที่ดีนั้นมันมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ ประโยชน์ของผู้ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนข้อที่หนึ่งคือ เป้าหมายจะทำให้เรานั้นมีเสน่ห์มากขึ้นครับ ทุกครั้งที่เราจะเจอผู้คน เราสามารถพูดคุยถึงงานที่เราทำเป้าหมายที่เรามี มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความมีศักยภาพในตัวตนจะทำให้ผู้คนมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบมีความชัดเจนในสิ่งที่ทำดังนั้นคำว่าเสน่ห์นั้นหมายถึงว่าการที่เราปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอยู่ในกรอบอยู่ในสิ่งที่เราต้องการที่จะให้บรรลุในสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้นั่นคือเป้าหมายของชีวิตเป้าหมายของหน้าที่การงานเป้าหมายและบทบาทที่เราได้มีครับ ประโยชน์ข้อที่สองของเป้าหมายนั่นก็คือ มันทำให้ชีวิตของเรายืนยาวได้อย่างสบายๆเต็มไปด้วยพลังครับ มีมีคนหลายคนนะฮะดำเนินชีวิตด้วยการไม่มีเป้าหมาย ไม่สร้างสรรค์อะไร ปล่อยชีวิตให้ผ่านพ้นไปพ้นไปวันๆท้ายที่สุดครับเขาก็เกิดอาการบางอย่างขึ้นเนื่องจากจิตหดหู่ไม่มีคนรายล้อม ดำเนินชีวิตไปด้วยงานราคาถูกท้ายที่สุดก็ล้มลงแต่ถ้าหากว่าเราต้องการดำเนินชีวิตให้เป็นคนอายุมั่นขวัญยืนเต็มไปด้วยพลังในการประกอบวิชาชีพเป้าหมายจึงมีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาทันทีครับนี่คือประโยชน์ข้อที่สองของการมีเป้าหมาย ประโยชน์ข้อที่สามนั่นก็คือ การมีเป้าหมายจะช่วยให้มีแรงผลักดันนะครับในเวลาที่เรายากลำบาก ในทุกๆครั้งที่เราหดหู่รู้สึกเหมือนว่าจะหมดเรี่ยวแรงเพียงแค่เราคิดถึงเป้าหมายนำเป้าหมายไปผูกพันไปผูกกับคนที่เรารัก มันจะทำให้เรานั้นมีพลังขึ้นมาที่จะก้าวเดินต่อเสริมสร้างความรับผิดชอบ เป้าหมายข้อที่สี่ที่มีคุณประโยชน์เขาบอกว่าจะช่วยให้เราเชื่อว่าเรานี่แหละลิขิตชีวิตตัวตนได้ คนเราครับ ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องอาศัยจมูกคนอื่นหายใจ เพียงแค่เรามีวิธีคิด มีวิธีการสื่อสารกับจิตใจของเราสมองของเรานี่คือการลิขิตชีวิตของเราได้อย่างทรนงเป้าหมายจึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับ ต่อมาข้อที่ห้าเป็นหลักการที่ดี เป้าหมายนี้เขาบอกว่าสามารถปลดล็อกศักยภาพในตัวของเราได้ คนบางคนดำเนินชีวิตโดยไม่คิดจะทำอะไรปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปตามยถากรรมไปตามสายลมและแสงแดดแต่ถ้าหากว่าเรามีครูมีโค้ชสามารถวางเป้าหมายให้กับชีวิตเราจะปลดล็อกพันธนาการบางสิ่งบางอย่างออกไปได้แล้วดึงศักยภาพของเรานั้นออกมาใช้ในสังคมอย่างคนคุณภาพ ต่อมาประโยชน์ข้อที่หกของเป้าหมายนั่นก็คือก่อให้เกิดความชัดเจนในเส้นทางที่เราจะไปครับทุกคนจะมองออกว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรเราจะไปในทิศทางไหนเรากำลังต้องการสร้างสรรค์สิ่งใดฉะนั้นการมีเป้าหมายจึงสำคัญยิ่ง ต่อมาประโยชน์ข้อที่เจ็ด ประโยชน์ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า เป้าหมายจะช่วยกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปครับนั่นก็คือสิ่งใดที่ไร้สาระสิ่งใดที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ก็จะถูกผลักออกไปเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเส้นทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมายตามที่เรากำหนดไว้ครับ ต่อมาประโยชน์ข้อที่แปดของเป้าหมายมันมันก็คือนั่นก็คือทำให้เราไม่ย่อท้อครับมันจะมีพลังมีพลานุภาพเกิดขึ้นรู้สึกฮึกเหิมไม่หยุดยั้งก้าวเดินไม่หยุดท้ายที่สุดย่อมถึงจุดหมายครับ และประโยชน์ข้อที่เก้าก็คือ เป้าหมายจะช่วยให้เราได้เรียนรู้และเติบโต แบบคนคุณภาพครับ ดังนั้นครับทุกท่านการที่เราได้ร่วมเรียนรู้รับฟังส่งมอบแบ่งปันมันมีคุณประโยชน์เกิดขึ้นในวงกว้างในสังคมจริงๆดังนั้นครับการเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมที่จะทำให้เกิดความสุขในครอบครัวเป็นวงกว้างออกไปโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทางซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม เรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตและมีเป้าหมายที่มีคุณภาพสวัสดีทุกท่านครับ